ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้านพบคำตอบได้ที่ Home of No สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Home of No กันอีกครั้ง วันนี้ Home of No จะมีอะไรมานำเสนอ เชิญรับชมได้เลยค่ะ 10 ไอเดียการตกแต่งห้องด้วยมู่ลี่ไม้ อีกหนึ่งชนิดม่านที่ได้รับความนิยมไม่น้อยจากการแต่งบ้านสำหรับมู่ลี่ ซึ่งหลักๆจะมีอยู่ 2 ชนิดด้วยกันคือ วัสดุไม้และวัสดุอลูมิเนียม และหากต้องการบรรยากาศที่อบอุ่น ต้องมู่ลี่ไม้เลยค่ะ วันนี้ช่อง Home of No ของเรามี 10 ไอเดียการตกแต่งห้องด้วยมู่ลี่ไม้มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ 1. การตกแต่งห้องด้วยมู่ลี่ไม้ Modern Japanese Design อบอุ่น ดูสบายตา สำหรับมุมรับประทานอาหาร ซึ่งนอกจากบานประตูจะตกแต่งด้วยผ้าม่านจีบโทนสีเทาอ่อนแล้ว บริเวณทางบานประตูหน้าต่าง ก็ได้ตกแต่งด้วยมู่ลี่ไม้ ที่ให้ความเป็นธรรมชาติ และความเรียบง่าย อีกทั้งยังสามารถเลือกความเข้มแสงที่เข้ามาภายในห้องได้โดยการปรับองศาใบค่ะ 2. การตกแต่งห้องด้วยมู่ลี่ไม้ Loft Style ห้องน้ำที่ให้ความสวยงามแบบจัดเต็ม โดยอ่างล้างหน้า และกระจกมาในโทนสีทอง ดูหรูหรา โอ่อ่าสง่างาม ส่วนบริเวณอ่างอาบน้ำ ตกแต่งในโทนสีฟ้าให้ความรู้สึกผ่อนคลาย 3. การตกแต่งห้องด้วยมู่ลี่ไม้ Sweet Vintage กลิ่นอายความหวานที่ทำให้ปลอดโปร่งสบายตา โดยการตกแต่งจะเน้นโทนสีน้ำตาลครีมเป็นหลัก ที่มีความคุมโทนเพิ่มความสดใส ด้วยของตกแต่งน่ารักน่ารัก พร้อมเปิดรับแสงจากหน้าต่างบานกว้าง ที่ได้มีการตกแต่งด้วยผ้าม่านจีบโทนสีน้ำตาล และมู่ลี่ไม้โทนสีขาวค่ะ 4. การตกแต่งห้องด้วยมู่ลี่ไม้ Contemporary Style ห้องนอนโทนสีน้ำเงิน ที่ตัดเข้ากับโทนสีน้ำตาลครีม ซึ่งให้บรรยากาศความอบอุ่น และความเป็นธรรมชาติ ที่เหมาะกับการพักผ่อน โดยบริเวณหัวเตียงได้ตกแต่งด้วยมู่ลี่ไม้ ซึ่งเข้ากับการตกแต่งในห้องได้เป็นอย่างดีค่ะ 5. การตกแต่งห้องด้วยมู่ลี่ไม้ Contemporary Style ห้องนั่งเล่น Contemporary Style ที่มีการผสมผสานระหว่างความโมเดิร์นและความอบอุ่นที่ได้รับจากวัสดุไม้ โดยการตกแต่งจะเน้นเป็นการเล่นโทนสีที่ตัดกัน เพื่อให้เกิดความโดดเด่นที่เข้ากันได้อย่างลงตัว อย่างเช่น โทนสีน้ำตาลและโทนสีดำ โดยบริเวณบานหน้าต่างได้มีการตกแต่งด้วยม่านโทนสีเทาเข้ม คู่กับมู่ลี่ไม้โทนสีดำ คาดด้วยเทปผ้าสีเทา ซึ่งมีโทนคล้ายกับผ้าม่าน เพื่อให้มีความ match กันค่ะ 6. การตกแต่งห้องด้วยมู่ลี่ไม้ warm tone การตกแต่งห้องนั่งเล่นที่เน้นเป็นโทนสว่าง อย่างโทนสีขาว ครีม ที่ให้ความรู้สึกสบายตาและผ่อนคลาย พร้อมเพิ่มลูกเล่นด้วยหมอนอิงน่ารักน่ารัก 7. การตกแต่งห้องด้วยมู่ลี่ไม้ Modern Oriental ห้องทำงานสุดชิค และห้องดนตรีที่ร่วมเข้ากัน ซึ่งมีการตกแต่งได้เก๋และเท่มาก โดยมีการตกแต่งในสไตล์ Modern Oriental ซึ่งภายในห้องนั้นจะเน้นเป็นโทนสีน้ำตาล และวัสดุที่นำมาใช้จากไม้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเฟอร์นิเจอร์และมู่ลี่ที่ได้เลือกใช้ มู่ลี่ไม้โทนสีวอลนัท ซึ่งสร้างบรรยากาศของความอบอุ่น และให้ความรู้สึกผ่อนคลายเป็นอย่างดีค่ะ 8. การตกแต่งห้องด้วยมู่ลี่ไม้ Natural Design การตกแต่งสไตล์ห้องธรรมชาติ ที่ได้รับบรรยากาศความอบอุ่นของงานไม้ โดยบานหน้าต่างตกแต่งด้วยมู่ลี่งานไม้ รามินซึ่งเป็นเนื้อไม้แข็ง และมีลวดลายตามธรรมชาติที่สวยงามค่ะ 9. การตกแต่งด้วยมู่ลี่ไม้ Contemporary Style ห้องนั่งเล่นที่เน้นบรรยากาศของความเป็นธรรมชาติ ด้วยการตกแต่งห้องด้วยวอลเปเปอร์ลายไม้ ซึ่งช่วยเพิ่มความโดดเด่นของห้องให้ดูมีเสน่ห์ ส่วนบานหน้าต่างเล็กๆ ได้มีการตกแต่งด้วยมู่ลี่ไม้ ซึ่งจะดูเป็นธรรมชาติในโทน Natural ค่ะ 10. การตกแต่งห้องด้วยมู่ลี่ไม้ Warm Tone ปิดท้ายด้วยห้องทำงานที่เน้นความสบายผ่อนคลายเพื่อลดความเครียดในการทำงาน ภายในห้องจึงได้มีการตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ ที่ได้เลือกชุด เป็นวัสดุจากไม้เป็นหลัก รวมไปถึงบริเวณหน้าต่างด้วยเช่นกัน ที่ได้ตกแต่งมู่ลี่ไม้ ซึ่งช่วยให้ความรู้สึกอบอุ่นและผ่อนคลายได้เป็นอย่างดีค่ะ หวังว่าเพื่อนๆ จะชอบไอเดียที่ Home of No มานำเสนอในวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Home of No ด้วยนะคะ